คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะนึกอะไรไม่ออกบอกแปะนะ เอาเป็นว่าขอเล่นแปะอีกสักรอบแล้วกันนะ ถือว่าเป็นเกมซึ่งนึกเวลาตันจริงๆทำอะไรไม่รู้อยากจะเล่น แต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลุงจะชอบแวะมาแปะนะ ทั้งๆที่ Lucky Time รอบนี้นะ กำลังจะจบตอนนี้ทุ่ม58 นาที Lucky Time รอบ1ทุ่มถึง2ทุ่มแจ้งมานะ ตอนแรกอะเห็นแล้วแหละลังเลอยู่ว่าจะเป็นกี่เลนหรือว่ามาจองเวนะสรุปสุดท้ายคิดไปคิดมาไปนั่งกินข้าวเสร็จก็กลับมานี่แหละว่างปุ๊บก็เลยขอมาจัดแปะหน่อยแล้วกันนะตามใจตัวเองตามใจตัวเองนะแต่ถ้าเกิดใครสนใจดูกลุ่มแล้วอยากจะมีกลุ่มแบบนี้มีเพื่อนสมาชิกมี Lucky Time ให้ดูก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ มากันที่ทุน 3,200 บาทนะเราจะไม่ซื้อก่อนนะเราขออนุญาตปั่นข้างนอกกันก่อนเผื่อมันเข้าฟรีได้ขอเล่นที่ bet 20สัก30หมุนนะ ขยับทุนค่อนข้างจะสูงสักนิดนึงนะ โอ้โหมาถึงนอนโอ้โหแล้วนอนสิงโตกับไอ้คังคกด้วย โอ้โหเปิดหัวมาก็กำไร300กว่าบาทนะ เอาไว้แบบนี้ถือว่าเปิดหัวมาค่อนข้างสวยเลย ลองดูไปกันต่อเรื่อยๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ หวังว่าตอนจบจะสวยกว่านะ ยังเงียบอยู่ เจมาก่อนลูกสวย เคไม่ติดเคมาชิงฉาบมา10มา ประทัดมาต่อ ขยับทีละนิดละหน่อยเคมาสวย แม่นะประทัดไม่ลงมานะ ของฟรีติดไม่ติดติด ไม่ติดนะวันก่อนเพิ่งได้แปะมา12คูณ12อย่างดีเลยบอกเลยของดี ของดีแท้ๆนะประทัดมา เวลาได้แปะเยอะๆเนี่ยแม่งโคตรชอบเลยเคมาโอ้โหเสียดายแถว4ไม่มีนะไม่นั้นล้างกระดานไปถึงข้างหลังนู่น17หมุนโอ้โหยังจ่ายอยู่เรื่อยๆเว้ย มาโอ้โหสิงโตก็เยอะคางคกกบเขียดอย่างเยอะ มากันต่อลูก10ไปต่อ แม่10ไม่มีแถว3ค่อยๆขยับกัน แหมนะลูกนี้ชิงฉาบเกือบติด เอมาโอ้โหทุกช่องครับทุกช่องทุกแถวคิวมาต่อ4แถว แล้วก็เน่งไปก่อนหากันต่อเจมาประทัดลง1ไหมประทัดไม่ลงนะชิงฉาบมาแทนให้ประทัดไปลง2กูก็ลุ้นให้มันลง1มันไปลง2ซะงั้นนะ 3,000 บาทเดี๋ยวขอซื้อที่ bet 20แล้วกันทุน 1,000 ลองขยับขยื่นดูอุ้ยดอกนี้มาสวยเต็มกระดาน178แม่งลายนอกมาอย่างสวยนะ ข้างในไม่รู้จะมาแบบนี้ไหมนะโอ้โหดูประทัดชุดนี้เดี๋ยวปลาคาร์ฟมาอีกตัวไหมโอ้โหติดปลาคาร์ฟมาด้วยวายแถว3 scatter 2แม่แล้วก็ไม่มีคำนวณนะ1กับ2ไม่โยงกัน แม้ประทัดเรียงมาอย่างเยอะอย่างเยอะดีไม่ติดนะ มาต่อลูกเค มาชิงชาบ นั่นอ่ะแน่ลุ้นอ่างเปาไม่ติด โอเค แม่งกลางคืนนึกขึ้นได้ไว้เกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งคือ Cocktail Night นะ Cocktail Night เป็นเกมที่ค่อนข้างจะแตกบ่อยกลางคืนนะไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเกมไหมนะ <laughs> ชื่อก็บอกแล้วว่า Cocktail Night นะใครจะไปรู้เผื่อบางทีพวก GM พวกคนออกแบบโปรแกรมมันอาจจะตั้งการจ่ายดีตอนกลางคืนก็ได้ เดี๋ยวจบจากแปะเราอาจจะแวบไปดู Cocktail Night กันสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะ โอ้โหมันก็ขยันดำเกิน ยังไม่ทันทำอะไรทีดำแล้ว แม่งเปิดหัวมาดำนี้ค่อนข้างเซ็งนะอย่างน้อยๆน่าจะให้กูไปหมุนข้างในก่อนจะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งให้มันได้ลุ้นก่อนเถอะ ยังไม่ทันได้ลุ้นเลยตกดำซะละ นิดนึงโอเคแบบนี้ถือว่าโกงความตายมาได้ไปกันต่อ เอ้ยแน่สองรอบโกงความตาย เบาแบบนี้ไม่ค่อยสวย โอเคขอเล่นเลยแล้วกัน8x14นะเห็นลายนอกจ่ายดีนักมาดูข้างในว่าจะมีการขยับจ่ายมั่งไหมนะ หมุนหนึ่งไม่ติดเว้ย เคมาก่อน224โอ้โหคางคกแม่งลงมาขวางเฉย มาลูกเจมาเต็มกระดานเคลง2หน่อยลูกไม่ลงยังเป็นเจอยู่อีก4หมุน นั่นไงเจมาเต็มกระดาน504บาท เอาเว้ย ซื้อ 1,000 อย่างน้อยๆแม่งพอได้จะมีลมหายใจกลับมาหน่อยนะ ไม้นี้ได้มาอีก504บาท ยังต้องไปตามกันต่อ อีก4หมุนมีลุ้นมีลุ้นไปเหอะ ไม่ติดประทัดมา นิ่งหนึ่งหมุนลูก โอ้โหสุดท้าย นั่นไงล่ะแม่งพอเข้าข้างในมึงก็ไม่จ่ายจ่ายไม่สุดแต่ยังรู้สึกดีกว่าตกดำเอาตรงๆรู้สึกดีกว่าตกดำไม่จ่าย812บาทถือว่าอยู่ในขั้นตอนการรับได้นะไม่ถึงกับตึงนะ โอเคซื้อซ้ำต่อเลยที่ bet 20ทุน 1,000 นี่แหละ โอ้โห4 scatter อีกแล้วเบื่อจังเลย8x8นะแม่งน่าจะแถมตัวหมุนมาให้สักหน่อยนะ ไม่แถมกูกดเองก็ได้ตัวหมุนเอาดี โอเค10หมุนผ่านลูก มาลุ้นตัวคูณกันอีก เบามาแบบนี้แม่งรู้เรื่องเลย อยู่ดีๆก็ตึงมือซะแล้ว โอเค8คูณ8ขอหมุนขอตัวคูณอย่างเดียวดีกว่า ในความรู้สึกยังไม่อยากเล่นตัวหมุนนะเพราะว่าถ้าเกิดคูณมันบทจะจ่ายมันก็คือจ่ายอ่ะในความรู้สึกอ่ะนะ ถ้ามันไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายไม่รู้จะทำกันยังไงนะ โอเค8คูณ16มาลุ้นกันว่าจะจ่ายดีเหมือนช่วงแรกไว้นะช่วงแรกแม่งเห็นจ่ายโหดนะคำนวณโหดนะมา ดูกันดูกันจ่ายไม่จ่าย ประทัดเอามาก่อน352สวยอยู่เปิดหัวมาสวย10มา ไหลมาต่อลูก AK ลง3ไหมเอ้ยขอ K ลง3ก่อนลูกปลาคาร์ฟมาเฉยเลย มากันต่อ K ลง3ไหลมาต่อ10ลง1ลูกแม่10ไม่ลงนะไม้แรกได้ทุนกลับมาก่อน 1,000 กับ88ที่เหลือไปลุ้นกันต่อว่ามันจะออกยังไงนะ 3,000 กับ200 บาทเมื่อกี้พาเข้ามา 3,000 นิดๆอ่ะจำได้อยู่แต่ไม่รู้ยอดแน่นอนนะ 3,000 กับ200ถ้าจำไม่ผิด เล่นไปเล่นมาฝากมั่งถอนมั่งก็จำไม่ได้เว้ย เคมาก่อนดอกนี้สวยอีก272 10มาไว้แถว2ไปต่อลูกเจมาชิงชาบติดไหมโอ้โหได้แต่ลูกเจเว้ย แม่ขอ10ช่องหนึ่งหน่อยลูกเต็มเลย10มาตามคำขอ256ไป คิวไปต่อสวยลูกมาต่อไม้นี้2,128นะยังเหลือกันอีก6หมุนนะ เอาเว้ย ได้กลับมาหน่อยนึงก็ยังถือว่าดีนะดีกว่าแม่งแดกอย่างเดียว มีการจ่ายกลับมามั่ง 1,000 กับ40 บาท ไม่มาไว้4หมุนลูก นิ่งอยู่3หมุน โอ้ยคิวมาเคลงหน่อยไม่ลงนะ2หมุน2หมุน อย่างไม่ติด โอ้โหเงียบสุดท้ายมา ลูกเคมาทิ้งทวนหน่อยทิ้งทวนสวยๆเจมาอยู่ขอเอช่อง2ไม่ได้นะโอ้โห 2,300 นะตามทุนอยู่อีกประมาณ500อ่ะถ้าคิดถ้าช่างไม่ผิดนะ โอ้มาเดือดมาเดือดเอาเว้ยแบบนี้พอน่าเล่นหน่อย แม่งอย่าไปเลย40 บาททุน 2,000 ขอเล่นแค่คูณ14พอ ลองดูถ้าไม่ติดก็คือ เบรกไปหาเกมอื่นเล่น ยอมเสียไป 2,000 นิดๆนะ ลองดูลองดู ขอแค่คูณ 14 นะ เอาแค่ตัวคูณนะ ตัวหมุนยังไม่อยู่ในสารระบบความคิดนะ โอเค คูณ 10 ผ่าน เอาเล่นคูณ 10 พอไว้8คูณ10 8คูณ10 bet 40 ทุน 2,000 เอาเลยมาถึงจ่ายหน่อยลูก โอ้โห ไม่มาหมุน 1 หมุน 2 ตัว J ตัว A มา 120 ยังเบาอยู่ มากันต่อ 440 ทุน 2,000 นะมึง อุ๊ย โอ้โห อยากได้ประทัด ประทัดมาเถอะ ประทัดมา 6,160 บาทเรียบร้อยนะ บอกแล้วนี่บทจะจ่ายก็คือแม่งให้มันลงมาเหอะยังไงก็จ่าย ให้มันติดเนี่ย ไม่ต้องไปเน้นตัวหมุนหรอก เอาตัวคูณดอกเดียวหนักๆมา 6,340 บาทนะ มันเอะใจตั้งแต่ช่วงแรกแล้วแหละ เนี่ยพอจ่ายดีก็เริ่มจะคุยอีกแล้ว 3 หมุนลูก ไม่เล่นแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว คิวมาต่อตรงนี้ 320 K มาไหม J มาต่อ ขอเค ขอเค 10 ไม่ติดสักตัวเว้ย 1 หมุน แม่ปะครับ โอ้โห ไม่ติดสุดท้าย คิดว่าจะมีทิ้งทวนโห 7999 นะ เลขสวยเชียว เอาเป็นว่าลุงไม่ไปต่อนะ เวลาเคยไหมเวลาตั้งใจแบบตั้งใจมากเลยว่าจะเล่นเกมนี้เกมนี้ไม่จ่ายนี่เกมแปะมาอยากเล่นเพราะแค่มันอยากเล่นนะมันจ่ายกลับมานะ ก็บอกแล้วเป็นหนึ่งเกมที่แบบไม่แน่ไม่นอนบทจะจ่ายก็จ่ายไม่มีเหตุผลแบบนี้นะแปะนะ เอาเป็นว่าใครอยากไม่มีเหตุผลแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ มาอยู่กลุ่มเดียวกันได้นะ มาชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้หน่อยแล้วกันนะ ไปละบ๊ายบาย